สวัสดีครับ พบกับ Stock News Update นะครับในช่วงของ Post Market Report นะครับวันนี้วันพุธที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผมสุภชัยปกป้องครับ
ผมอดุลมูสิกะครับ
แหมคุณอดุลฮะสองวันทำการที่ผ่านมาหุ้นไทยไม่ค่อยจะสู้ดีเลยนะครับวันนี้อาการเป็นไงบ้างครับปิดตลาดไปแล้วครับ
ครับวันนี้ตลาดหุ้นไทยครับปิดบวกได้นะครับคุณสุภชัยครับผมอยู่ที่
ครับ
หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปดจุดศูนย์สี่ จุดเพิ่มขึ้นมา สี่จุดสองศูนย์ จุด หรือว่าบวกไป ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ที่ เจ็ดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาทครับ
อือฮึ
ตัวหลักทรัพย์เปลี่ยนแปลงวันนี้เพิ่มขึ้นมา หกร้อยแปดสิบสี่ หลักทรัพย์ ลดลงไป แปดร้อยแปดสิบ หลักทรัพย์ และไม่เปลี่ยนแปลง หกร้อยสิบสี่ หลักทรัพย์ด้วยกันครับ ตอนนี้ตลาดหุ้นไทยครับ
ครับ
แม้ว่าอาจจะปิดบวกครับคุณสุภชัยครับแต่ระหว่างวันก็เป็นการผันผวนนะครับผมทั้งแดนบวกและแดนลบนั่นเองครับผมเพราะว่าวันนี้ครับผมที่
อือฮึ ครับ
พยุงได้ครับก็หุ้นขนาด ขนาดกลางและขนาดเล็กนะครับผมแล้วก็ธีมหุ้นเปิดเมืองครับที่พอพยุงตลาดหุ้นไทยนะครับผมแต่หุ้นขนาดใหญ่ก็เกิดแรงเทขายออกมาครับผมโดยกระแสคือทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือว่าตลทครับ
ครับ อือฮึ อือฮึ ครับ
จะออกมาตรการการดูแลฟรีโฟลนั่นเองครับคุณชัยครับก็ทำให้ตัวใหญ่ๆนะครับโดยเฉพาะตัวเดลต้าวันนี้ก็ยังคงปรับตัวลงต่อเนื่องครับราคาหุ้นนะครับผมและก็อีกทั้งครับผมก็ยังมี
อืม ครับ
ในเรื่องของบรรยากาศตลาดหุ้นเอเชียครับที่กดดันอยู่นะครับผม
ครับ
แม้ว่าตัวประเด็นเงินเฟ้อสหรัฐเป็นบวกก็ตามครับผมแต่ตัวเลขเศรษฐกิจของจีนมีสัญญาณว่าจะมีการชะลอตัวครับผมทำให้มีความกังวลกระทบต่อเศรษฐกิจด้วยนะครับผมก็
ครับ
ทำให้วันนี้ตลาดหุ้นไทยก็ไม่ไปไหนไกลนะครับผมก็ยังคงไซด์เวย์อยู่ในกรอบแคบๆอยู่ครับผมถ้าเห็นได้ชัดคือไฮสูงสุดวันนี้ครับอยู่ที่หนึ่งพันหกร้ร้อยสามสิบจุดศูนย์ห้า
ครับ อือฮึ
จุด โลต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบจุดแปดสี่ จุดนะครับ
ครับอืมนะฮะนี่ก็สำหรับภาวะวันนี้ก็ต้องบอกว่าดูแล้วภาพรวมๆก็คงจะ อย่างน้อยเนี่ยกลับมาในในบรรยากาศที่แท้จริงนะฮะในแง่ของดัชนีครับสองวันที่ผ่านมาเราได้เห็นเดลต้าเนี่ยเป็นตัวชี้นำตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบิดเบือนของดัชนีนะเพราะว่ามีผลต่อดัชนีเยอะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเดลต้าจะอ่อนแรงลงไปนะวันนี้ บวกติดลบไปแค่แปด แปดบาทเท่านั้นเองก็ดูแล้วไม่มีนัยยะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งที่เราได้เห็นบวกมา สี่จุดสอง จุดเนี่ยอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่แท้จริงของตลาดนะครับแต่ว่าอย่างที่คุณอดุลบอกฮะหลายๆตัวเนี่ยถูกขายทำกำไรออกมานะฮะแต่ก็ยังดีนะยังมีหุ้นใหญ่ๆอย่างตัวของ InTouch เดี๋ยวตัวของ เอส ซี ซี ตัวของ Advance วันนี้ประคองได้นะฮะก็เลยทำให้เราเนี่ยเป็นบวกได้เหมือนกันในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในแง่ของห้าอันดับแรกของหุ้นที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดกันบ้างครับคุณอดุลเป็นไงครับ
อันดับแรกเป็นตัวปตท.มูลค่าการซื้อขายวันนี้ที่ สองพันสามร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท
ครับ
ราคาหุ้นปิดอยู่ที่ สามสิบเก้า บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ
อือฮึ
อันดับสองเป็นเดลต้ามูลค่าการซื้อขายวันนี้ที่ สองพันสองร้อยเก้า ล้านบาท
ครับ
ราคาหุ้นปิดอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท ลดลงไป แปด บาท อันดับสามเป็นอินทัชมูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยแปด ล้านบาท
อือฮึ
ราคาหุ้นปิดอยู่ที่ แปดสิบสองบาท ยี่สิบห้า สตางค์ เพิ่มขึ้นมา สี่บาท ห้าสิบ สตางค์
ครับ
อันดับสี่เป็น เอ โอ ที มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท ราคาหุ้นปิดอยู่ที่ หกสิบเอ็ด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ลดลงไป ห้าสิบ สตางค์ และอันดับห้าเป็น ซี พี โอ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ล้านบาท ราคาหุ้นปิดอยู่ที่ หกสิบสาม บาท ยี่สิบห้า สตางค์ เพิ่มขึ้นมา หนึ่ง บาทครับ คุณสุภชัยครับ
อืมนะครับวันนี้ก็ต้องยกให้ฮะอันดับสามอย่างอินทัชนะฮะวันนี้บวกมาสี่บาทกว่าๆนะฮะสี่บาทห้าสิบสตางค์ที่คุณอดุลพูดถึงเนี่ยวันนี้ก็แน่นอนฮะมีผลต่อดัชนีประมาณสัก หนึ่งจุดสอง จุดด้วยกันในสำหรับแค่อินทัชตัวเดียวนะครับถ้ารวมแอดวานซ์เข้าไปด้วยนะสองแม่ลูกนี่ก็ต้องบอกว่ามีผลต่อดัชนีไปแล้วประมาณสักสองจุดวันนี้ที่บวกมาสี่จุดกว่าๆเนี่ยครึ่งหนึ่งนะฮะมาจาก สองแม่ลูกนั่นก็คืออินทัชแล้วก็ตัวของแอดวานซ์นั่นเองนะครับและส่วนที่มีผลในเชิงลบก็หนีไม่พ้นนะอันดับสี่อย่าง เอ โอ ที กับกับอันดับสองคือ Delta เนี่ยสองหุ้นเนี่ยก็มีผลต่อดัชนีวันนี้ก็ประมาณสักหนึ่งจุดกว่าๆนะฮะ หนึ่งจุดสี่ จุดประมาณนั้นนะฮะแต่ก็โอเคละความร้อนแรงของตัวของ Delta นี่หายไปนะฮะก็เลยทำให้ดัชนีเนี่ยก็กลับมาสู่ในสภาวะที่เสมือนจริงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะนี่ก็เป็นในห้าอันดับแรกของหุ้นที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันสักนิดหนึ่งครับมูลค่าการซื้อขายรายกลุ่มเป็นไงกันบ้างครับ
ครับวันนี้สถาบันในประเทศหรือว่ากองทุนครับซื้อสุทธิไป เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท
ครับ
บัญชีโบรกเกอร์ซื้อสุทธิไป สามร้อยสิบเก้า ล้านบาท
ครับ
นักทุนต่างชาติครับวันนี้กลับมาขายสุทธิ หกร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท
อืม
นักทุนรายย่อยขายสุทธิไป สามร้อยเก้าสิบหก ล้านบาทครับ
ครับนะฮะอันนี้ก็ดูได้เห็นชัดนะครับว่าต่างชาติวันนี้เห็นแรงขายแล้วนะฮะจากที่ผ่านมาก็จะมีซื้อ สองวันทำการที่ผ่านมานี่ก็เป็นการลักษณะของซื้อทั้งสามกลุ่มก็คือกองทุน prop trade แล้วก็ตัวของต่างชาติแต่วันนี้ต่างชาติออกไปก่อนนะครับแต่ว่าจุดที่น่าสนใจฮะผมยังตั้งข้อสังเกตอยู่เหมือนกันนะครับเรื่องของตัว prop trade ครับคุณอรุณฮะมูลค่าการซื้อขายเนี่ยเป็นซื้อสุทธิค่อนข้างจะเยอะและมูลค่าการซื้อขายที่เป็นเป็นภาพรวมๆทั้งมูลค่าซื้อมูลค่าขายเนี่ยดู
ครับ
เจ็ดพัน กว่าล้านถือว่าไม่น้อยนะฮะสำหรับตัวของ
อืม
ที่เป็น prop trade นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยอย่างที่เราได้เห็นนะฮะก็ลองติดตามดูนะผมเห็นแวบๆในเว็บไซต์ของสื่อพิมพ์ข่าวหุ้นวันนี้คือกรณีของตัวที่เป็นใบสำคัญแสดงสิทธิ์อนุพันธ์นะครับที่อ้างอิงที่ออกโดย เจ พี Morgan วันนี้ร้อนแรงเหลือเกินนะฮะรหัสที่บอกว่า ดี เจ ไอ สี่ หนึ่ง สี่ ซี สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า เอ เนี่ยนะฮะลองไปดูกันแล้วกันนะวันนี้โอ้โหเคลื่อนไหวแบบน่า แบบน่าติดตามดูฮะว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะสามสตางค์ต่ำสุดนะฮะสูงสุดยี่สิบกว่าบาท <laughs> นะนี่น่าคิดเหมือนกันนะฮะอันนี้เป็น derivative นะครับแล้วก็มันสอดคล้องกับที่เราได้เห็นนะฮะว่า มูลค่าการซื้อขายในกลุ่มของโบรกเกอร์ของกลุ่ม prop trade หรือว่าพวกโบรกเกอร์ต่างๆนี่มันบูพองขึ้นมาเนี่ยเอ๊ะเป็นตรงนี้หรือเปล่านะฮะและอย่าลืมนะฮะไออนุพันธ์ที่ว่าเนี่ยจะเทรดวันสุดท้ายวันที่สิบเจ็ดคือวันศุกร์นี้นะฮะต้องระวังให้ดีนะฮะโอ้โหร้อนแรงจริงฮะแต่ใครอยากจะทราบรายละเอียดก็ไปติดตามได้ในเว็บไซต์ของข่าวหุ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับถ้ามองไปถึงวันพรุ่งนี้กันบ้างครับคุณอดุลฮะดูแล้วมีการมองกันยังไงบ้างครับสำหรับทิศทางในวันพรุ่งนี้ครับ
ครับทิศทางในวันพรุ่งนี้ครับผมนักวิเคราะห์มีการประเมินว่าดัชนีตลาดหุ้นไทยมีโอกาสที่จะฟื้นตัวและมีทิศทางไปในทิศทางบวกนั่นเองครับ
อือฮึ ครับ
โดยให้กรอบแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ จุดถึง หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า จุดนะครับ
ครับ
แนวต้านครับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสาม จุดถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ จุดครับคุณสุภชัยครับ
อืมนะครับอันนี้ก็สำหรับในแง่ของวันพรุ่งนี้นะครับเป็นในเชิงของที่ ในแง่ของแนวโน้มของดัชนีนั่นเองนะฮะแต่ว่าจุดที่น่าสนใจขออนุญาตเสริมคุณอดุลนิดหนึ่งนะครับว่าพรุ่งนี้น่าติดตามหุ้นอยู่กลุ่มโดยเฉพาะบลูชิพที่เกี่ยวข้องกับพลังงานนะครับวันนี้ก็ดูเหมือนปตท.ก็เด่นนิ่งๆอย่างที่เราได้เห็นไปนะครับแต่จุดที่น่าสนใจคุณอดุลนะเห็นราคาน้ำมันดิบเนี่ยขึ้นมาอีกแล้วนะครับอย่างล่าสุดฮะ ดับเบิลยู ที ไอ Future นี่บวกมาหนึ่งบาทเอ่อประมาณหนึ่งเหรียญกว่าๆฮะประมาณสักหนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์กว่าๆตัวนี้เจ็ดสิบเอ็ดเหรียญเข้าไปแล้วนะครับส่วน Brent Future เนี่ยตอนนี้ก็บวกมาประมาณสักหนึ่งเหรียญกว่า หนึ่งจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบสี่จุดหก เหรียญต่อบาร์เรลก็ถือว่าราคาปรับขึ้นมาอีกแล้วอันนี้น่าสนใจในกลุ่มพลังงานจะได้รับประโยชน์จากตัวนี้ด้วยนะฮะเพราะว่ามันมีเรื่องของเฮอริเคนนะฮะที่สหรัฐอเมริกานะครับก็เลยทำให้ demand เอ่อขอให้ supply ของน้ำมันเนี่ยมันหายไปนะครับก็เลยทำให้ราคามันกลับมาและอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจผมเหลือบไปเห็น bond yield ของสหรัฐอเมริกานะครับดูแล้ววันนี้นะครับล่าสุดติดลบไปประมาณสามถึงโดยเฉลี่ยฮะ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ย bond yield แน่นอนนะครับว่าเมื่อมีการขาย bond yield ออกมาแน่นอนฮะต้องหาที่ไปตลาดหุ้นน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่รองรับอยู่ก็ติดตามดูตรงนี้ให้ดีนะฮะอันนี้เผื่อไว้สำหรับในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ เอาถ้ากลับมาสู่ประเด็นที่น่าสนใจกันบ้างครับคุณอดุลฮะวันนี้ก็แน่นอนนะครับ เอาอินเทรนกับเขาสักหน่อยนะครับคุณอดุลนะเมื่อคืนนี้มีการเปิดตัว iPhone สิบสาม นะฮะแล้วก็ระบบปฏิบัติการอะไรต่างๆนะฮะในเชิงเทคนิคก็ใหม่เอี่ยมขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้น แน่นอนฮะพอ iPhone สิบสาม เปิดตัวหรือ iPhone แต่ละรุ่นเปิดตัวขึ้นมาเนี่ยนะฮะมันจะมีหุ้นอยู่ไม่กี่ตัวฮะในตลาดที่อาจจะรับกับข่าวนั้นและหนึ่งในนั้นก็คือหุ้นของ COM7 นั่นเองนะครับคุณอดุลฮะดูแล้วจะได้รับประโยชน์ได้รับโอกาสจาก iPhone สิบสาม ยังไงบ้างครับ
ครับผมซึ่งถ้าเห็นได้ชัดนะครับว่าตัว iPhone สิบสาม ครับมีการเปิดตัวมานะครับผมเมื่อคืนวันที่
ครับ
สิบสี่
ครับ
ที่ผ่านมานะครับคุณสุภชัยครับก็
อือฮึ
หุ้นที่จะได้รับอานิสงส์ก็คือตัวที่คุณสุภชัยว่าคือ COM7 นะครับผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จะได้รับอานิสงส์เนื่องจากเว่นนะครับผมเขาเป็น
ครับ
บริการศูนย์ซ่อมสินค้าแบรนด์อ่า Apple นะครับแล้วก็จัดจำหน่ายโทรศัพท์มือถือนะครับผมของตัว
ครับ
Apple นั่นเองครับผม
อือฮึ
ตัวนี้นะครับผมก็ COM7 ครับมักจะได้ประโยชน์นะครับเพราะว่าอะไรครับผมว่าเพราะว่าถ้าอ่า
อือฮึ
iPhone สิบสาม ออกมานะครับผมก็มี
ครับ
ผู้จองครับผมก็มีการสั่งจองกันคือวันที่หนึ่งตุลาครับผมแล้วก็จะได้
อือฮึ ครับ
ของตัวนี้ครับจะได้ยอดขายที่เพิ่มขึ้นนั่นเองครับ
อืม
COM7 ได้ได้ยอดขายเพิ่มขึ้นและก็จะหนุนให้ ตัวกำไรนะครับผมก็ปรับตัวขึ้นได้ครับมีการขายในไตร ไตรมาสสี่นะครับผมว่าเดือนตุลาอยู่ในไตรมาสสี่ก็อาจจะได้
ครับ
กำไรที่เพิ่มขึ้นในช่วงไตรมาสสี่นะครับผมและก็มองไปถึง
อือฮึ
อนาคตคือไตรมาสหนึ่งปีสองพันหกสิบห้าด้วยนะครับ
ครับอือฮึอันนี้ก็ในส่วนของ COM7 นะฮะน่าติดตามดูฮะผมว่ากรณีของคอม ไอนะฮะ แล้วก็มีอีกหลายๆตัวนะฮะที่เป็น สินค้าประเภทพวก ไอโฟนพวกนี้นะฮะ ผมผมว่าน่าสนใจอย่างหนึ่งครับคุณอดุลนะเพราะว่าเวลาเปิดตัวมาทีไรแน่นอน COM7 เป็นเจ้าใหญ่ที่หลายคนคิดถึงนะครับเพราะว่าแน่นอนฮะมีทั้งในแง่ของการของเขาเองอยู่แล้วนะครับแล้วก็เขาก็ผูกกับตัวของ ตัวของที่เป็น iStore ด้วยนะฮะเพราะนั้นเนี่ยผมว่าน่าสนใจนะในส่วนตรงนี้เพราะว่าพอเข้ามาปุ๊บอย่างที่คุณดุลพูดถึงนะฮะไตรมาสเนี้ย ไม่ต้องไปเล่นนะฮะไตรมาสสามยังไงก็ไม่ได้ประโยชน์จากตรงนี้ถูกไหมฮะเพราะว่ามันจะได้จริงๆก็คือไตรมาสสี่เพราะว่าเขาจะเริ่มจองวันที่แปดใช่ไหมคุณดุลในตุลาคมนี้ถูกไหมฮะ
ครับ
เดือนตุลานะฮะ
ถ้าสั่งจองในไทยนะครับวันที่หนึ่งครับคุณสุภชัยครับก็
อ้าววันที่หนึ่งอ๋อ
ขายน่าจะวันที่แปดนะครับ
ครับ อ๋อก็จองได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งวันที่แปดก็เริ่มขายใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยรายได้มันจะรับรู้ในช่วงนี้ฮะตุลาพฤศจิกาธันวาเพราะนั้นเนี่ย
ครับ
iPhone สิบสามเนี่ยจะออกฤทธิ์ออกเดชให้กับตัวของรายได้ของ COM7 ที่จะดีขึ้นก็คงเป็นไตรมาสสี่เพราะนั้นก็น่าสนใจฮะในส่วนตรงนี้ว่าจะได้มากได้น้อยแค่ไหนอย่างไรและที่สำคัญมันมาประจวบเหมาะหรือเปล่าคุณอรุณฮะถ้าจังหวะนะฮะถ้าจังหวะในแง่ของ ช่วงของไตรมาสสี่เนี่ยฮะตอนนี้เราเริ่มเปิดเปิดคลายล็อกดาวน์ไปแล้วใช่ไหมหากว่ามีการคลายล็อกดาวน์เพิ่มเติมในช่วงของเดือนตุลาคมเนี่ยฮะมันก็จะเกิดการจับจ่ายใช้สอยที่มากขึ้นแน่นอนนะฮะสิ่งที่คนอัดอั้นกันมานะครับ ไม่ได้ไปไหนนะฮะสิ่งหนึ่งก็ต้องหาที่ระบาย ไม่ว่าจะเป็นการซื้อการจับจ่ายอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นผมว่าน่าสนใจในไตรมาสสี่นะครับว่าพอมีการจับจ่ายที่มากขึ้นและอาจจะมี เรื่องของมาตรการภาครัฐนะฮะไม่ว่าจะเป็นช็อปปุ๊บ ที่ว่า ช็อปยิ่งช็อปยิ่งได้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 มากนะฮะไม่ว่าจะเป็นเอาไป ลดหย่อนภาษีอะไรต่างๆมันก็จะเกิดขึ้นในช่วงของไตรมาสสุดท้ายของปีนี้พอดีนะมาตรการภาครัฐในแง่ของการกระตุ้นเศรษฐกิจปลายปีเนี่ยเพราะฉะนั้นมันเป็นจังหวะเหมาะนะครับว่าอย่างคุณอดุลเอ๊ะเล็งไว้แล้วอาจจะซื้อสักเครื่องหนึ่ง
ครับ
จะให้ใครก็ตามฮะก็ ไตรมาสสุดท้ายพอดีเลยซื้อปุ๊บแน่นอนฮะเอาใบเสร็จมาเดี๋ยวสิ้นปีก็เอาไปคำนวณและลดหย่อนภาษีได้ด้วยอันนี้ก็อาจจะเป็นตัวกระตุ้นอีกทางหนึ่งอันนี้ก็น่าติดตามดูฮะสำหรับ
ครับ
COM7 นั่นเองก็ มีราคาเป้าหมายไว้สักนิดไหมฮะคุณอดุลนะสำหรับตัวของ COM7 เอาเอาสองอย่างดีกว่าทั้งเทคนิคก่อนเอาเอาเทคนิคแล้วก็ราคาเป้าหมายสักนิดหนึ่งฮะเป็นไงครับคุณอดุลฮะ
ครับตัว COM7 นะครับผมถ้าดูราคาหุ้นวันนี้ครับผมปรับตัวลงมาอยู่ที่
ครับ
เจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ครับคุณสุภชัยครับก็กรอบแนวรับของตัว
ครับ
COM7 นะครับอยู่แถว หกสิบเก้าบาทห้าสิบ สตางค์
ครับ
ถึง หกสิบเก้า บาทนะครับผมถ้าลงตรงนี้นะครับผมแล้วถ้าไม่หลุดก็เป็นโอกาสที่จะเข้าสะสมได้นะครับผมรอบใหม่นะครับผม
อือฮึ ครับ
อ่าถ้า ถ้าเห็นได้ชัดนะครับผมแล้วก็แนวต้านนะครับแนวต้านแรกของเขานะครับอยู่แถว
ครับ อือฮึ
เจ็ดสิบสามบาทยี่สิบห้า สตางค์
อืม
อ่าแล้วก็อีกแนวต้านหนึ่งคือสี่อ่าเจ็ดสิบสี่บาทห้าสิบ
ครับ
สตางค์ครับคุณสุภชัยครับ
อ่าวันนี้อาจจะได้เห็นย่อลงมานะอาจจะเป็นจังหวะก็ได้อย่างที่คุณอดุลพูดถึงในเชิงเทคนิคนะฮะเออในแง่ของราคาพื้นฐานบ้างฮะมีการ มีการให้ target price หรือว่าราคาเป้าหมายยังไงบ้างไหมครับคุณอดุลฮะ
ครับถ้าดูทางราคาเป้าหมายนะครับทางบล เค ที บี เอส ที นะครับให้ราคาเป้า
ครับ บาท upside อยู่ไม่น้อยเลยนะสำหรับ COM7 ก็อาจจะเป็นไปได้ฮะในช่วงที่ผ่านมาก็ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่หกสิบสองใช่ไหมคุณอดุลนะแล้วก็ขึ้นมาถึงเจ็ดสิบกว่าๆแล้วก็วันนี้อาจจะย่อตัวเป็นวันแรกๆนะครับก็อาจจะดูแล้วก็เป็นจังหวะได้นะฮะเพราะว่าขึ้นมาเป็นอาทิตย์แล้วนะฮะสำหรับตัวของ
ครับ
COM7 ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าอาจจะเก็งกำไรกับเรื่องของ iPhone กันอีกสักรอบหนึ่งนะอาจจะเป็นช่วงปลายๆเดือนนี้หรือประมาณสักต้นเดือนหน้าก็ลองติดตามดูสำหรับ COM7 นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับเดตในช่วงของ Post Market Report นะครับผมและคุณอดุลขออนุญาตกราบลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน